ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน ชะตาสามราศี ฟ้าหนุนดวง กลางเดือนตุลานี้ รวยไม่ยั้ง มีโชคลาภลอย ดวงชะตาของคุณกำลังจะรวยแบบสุดขีด จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีเมษ ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ของชาวราศีเมษ เงินทองไม่ขาดมือ มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ หมุนเงินได้คล่องมือ ไม่มีขาดช่วงอย่างแน่นอน ดาวพฤหัสบดี ทับดวงของใคร คนนั้นมีโอกาสพลิกชะตากลายเป็นเศรษฐีได้เลย ควรวางแผนการเงินให้ดี เพราะช่วงนี้รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม อันดับสอง ชาวราศีตุล การงานของคุณถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็เป็นเงินเป็นทอง คนที่ทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโบนัสก้อนโตอีกด้วย ส่วนการเงินก็ถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมาก รายได้ผลประโยชน์มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถมช่วงนี้มีเกณฑ์ได้โชคลาภหากคุณหวังในเรื่องของเงินทอง ยังมีโอกาสสมหวังอยู่ หากลงทุนอะไร มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด ชีวิตจะสุขสบายมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีกัน การเงินของคุณดวงดีสุดในรอบ สิบสอง ปี เรื่องเงินเงินทองทอง และผลประโยชน์โชคลาภมีเข้ามาให้ชื่นใจเรื่อยๆ รายจ่ายเริ่มลดน้อยลงแล้ว จะมีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น แถมได้ลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ช่วงนี้ถือว่าเป็นราศีที่มีเงินใหญ่เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงิน ขอเพียงอดทนรอสักพัก ในช่วงนี้จะมีโอกาสรวยขึ้นทันตาเห็น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ